สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกมที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะฮะ Deep Sleep นะฮะ เริ่มกันเลยครับ ผมสร้างมาตั้งนานแล้วนะครับ เป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ มันเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ มาดูกันเลย ฉันชื่อลอล่าฉันเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในบ้านมืดๆอ่ะแล้วที่มืดๆอย่างนี้เป็นเวลานานแล้วอ่ะ นี่ผมพิมพ์เองหมดเลยนะครับเนี่ย บางครั้งฉันก็มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง แต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลย มันน่าดูน่าเศร้าจริงๆเลยอ่ะ มันก็คงมืดมากสินะ ฉันก็คิดที่จะออกไปจากบ้านข้างนอกนะฮะ แต่ว่าออกมองไปก็มันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว ฉันอยากออกไปเหลือเกินอ่ะ แต่มันคงเป็นไม่ได้หรอก เพราะข้างนอกมันอันตรายมากๆ พ่อกับแม่ฉันบอกว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยกว่า เพราะท่านพูดไว้ก่อนที่จะจากไป สำหรับพ่อแม่มันตายไปแล้วนั่นสิ ทุกๆอย่างมืดไปหมดก็คงมีแค่ตะเกียงที่พ่อกับแม่เก็บไว้ให้นั้น กด Z เพื่อถือตะเกียง ปึ๊บ ถือตะเกียงแล้ว นี่ห้องนอนเราใช่ไหมเนี่ย เสียงนาฬิกาดังจริงเลย ไปเลย ไม่ว่าจะพยายาม โอกาส หน้าต่างสงสัยชอบมองออกไปข้างนอกนะฮะ มาสำรวจบ้านกันดีกว่าครับ บ้านนี้ไม่มีอะไรบ้างนะฮะ นี่ผมสร้างเองหมดเลยฮะ ผมก็เลยรู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะ Deep Sleep นี่ถังเก่าๆ นี่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ เตาผิง มันคือเตาผิงครับ <laughs> ไม่บอกก็รู้ครับ ไปกันต่อเฮ้ยแสงอะไรข้างบน วิ่ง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 อุ้ย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ไม่สน เดิน นี่เหรอข้างนอกบ้าน แต่ป่าทั้งนั้นเลย <gasps> เอ้ย เมื่อกี้มันคืออะไรนะ ไฟดับ ฝนจะตกแรงมากสินะเนี่ยเฮ้ยเธอน้ำอยู่ตรงนั้นเอง ไป ได้รับน้ำหนึ่งขวดแล้ว ดื่มน้ำ แล้วก็ออกมาก็ยังโชคดีจริงๆเลยอ่ะสัตว์ประหลาดนั่นอยู่ไหมนะเรามาดูข้างบนดีกว่า ตอนนี้เราต้องขึ้นไปดูตรงหน้าต่างข้างบนนะฮะ เพราะตรงนี้มันมองเห็น นี่ไง ฉันก็คง รอนอนพวกนี้เท่านั้นอะ ไปนอนดีกว่า เตียงเตียงนอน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 นอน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 แล้ว อาจจะ เกิดอะไรขึ้นเกมดับ เกมดับเหรอ อุ้ยไม่จริงอ๋อยังไม่ดับลืมไปฮะ ผมสร้างมันไว้ฮะผมให้มันรอนานแป๊บหนึ่งอ๋อบางทีก็ยังไม่ขึ้นสักเดิมเหมือนเดิมสินะปีศาจ กระจกนี้นะ ไปเลยไปดูกันเลย มันไม่อยู่แล้วอ่ะสงสัยมันจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ <laughs> มันมีบ้านด้วยเหรอ เอ๊ะว่าแต่พลังพิเศษเมื่อวานนั้นมันคืออะไรและฉันแค่พลาดและฉันแค่ตาฝาดไปอ่ะ ตึงตึงโอ้ยหิวแล้วสิหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินกินน้ำ ก็รู้แล้วไงมันคือน้ำอ่ะสงสัยกินน้ำไม่ได้ นี่กินปลา อ้าว กินปลาได้เนื้อหมูปะโถ เนื้อหมู กดออกกดออกกดออกอิ่มแล้วฉันอยากพิลองพิสูจน์ เลือกเวทมนต์จากนั้นเลือกกดใช้เวทมนต์นั้นเวทมนต์ มาจิกเพิ่มเลือดปั๊บ <gasps> นี่เหรอเพลงที่ร้องให้ฉันอ่ะน่าทึ่งจริงๆเลยอ่ะฉันอยากลองไปข้างนอกสิครับ ได้รับยา3 ขวด ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสู้กับมันเอง เอ๊ะแต่ไม่มีอาวุธนี่ <laughs> จะสู้กับมันยังไงล่ะ อาจจะ เกิดอะไรขึ้นฉันมองเห็นอีกแล้วอ่ะแล้วแบบพ่อนั่นพ่อใช่ไหมอ่ะ ลูกไม่ต้องมีหรอก ตอนนี้ไม่ต้องไปดูสนใจมันมากนะฮะ ไม่แค่คำพูด กดรัวกดรัวกดรัว ดึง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 ออกนอกประตู ปึ๋ม <gasps> ดูเสียงสิเสียงน่ากลัวจริงๆเลย เนี่ยครับฉากนี้ผมสร้างเองนะฮะ ดนตรีนี่เขามีมาให้นะหลอนดีมากเลย ตึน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  <laughs> มันใช่เวลาไหมเนี่ย ตึนตึนกรุณา save เกมก่อนนี่ save เก่า ลุยตึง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  นี่คือการกลบความกลัวนะฮะ จะ เสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรล่ะ เพราะมันเป็นเสียงอะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตึงตึงตึงเอ๊ะนั่นอะไรโอ้โหสัตว์ประหลาดต้องหนีเข้าบ้านแล้ว กดชิปบวกเดินให้กับวิ่ง ถ้าเกิดไม่เดินโอ้โหโดนกัดหนีดีกว่า <laughs> หนีดีกว่าหนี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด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 ลดด้วยโอ้โหกลับด่วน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  เฮ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะ โดนมันทำร้ายเลือดกินหมดกินยาหน่อยดีกว่า ยาแดงปึ๊บปึ๊บ ออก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 เขาอย่างชั่วแล้วฉันจะกำหนดยังไงแล้วเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยนะ เตาผิง แต่เตาผิงมีอะไรหรือคะ พ่อบอกเอ้ยพิมพ์ผิดพ่อยอกว่าเต้าผิงแสดงว่าเต้าผิงต้องมีเอียงแน่ๆเลยไปเต้าผิงกันเลยพี่น้อง <laughs> ผมเคยอยู่ภาคเหนือนะฮะ เสียงซาวนี้อีกแล้ว ผมชอบเสียงนี้จริงๆนะฮะมันเสียงเบสมันเยอะมากเลยอะแล้วเวลาฟังนี่มันขนลุกอะ <laughs> กรงข้างในต้องมีอะไรแน่เลยแต่ดันไม่มีกุญแจมันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านนี่แหละ สำรวจนะฮะสำรวจห้องใต้ดินนะ หินมันขวางทางอยู่ฉันยกไม่ขึ้นหรอกอ้าวก็กระโดดข้ามไปสิ กระโดดดึ๊บเอ้า ปะโถ แค่นี้ก็กระโดดไม่ได้สู้มาริโอก็ไม่ได้นะ หากุญแจหากุญแจหากุญแจ กุญแจกุญแจ ปรึบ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  ต้องหากุญแจให้เจอ เฮ้ยอะไรขึ้น จริงด้วยฉันจำได้ฉันเคยเห็นกุญแจเก่าๆอยู่ในตู้นาฬิกาของพ่อมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ อ้าวดูหน้าต่างไม่ได้ กุญแจในตู้นาฬิกานี่ไงนาฬิกาได้รับกุญแจแล้ว ฉันว่าแล้วมันต้องอยู่ในนี้ทีนี้ก็ไปของประตูสอนนั่นเลยไว้ ไอเทมนี่ไงกุญแจ ลงทุนมากนะเกมนี้ ไปกันต่อเลยตึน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  ไปไขกุญแจ กุญแจไม่ใช่ไปไขกรประตูสิครับ มาไขกุญแจทำไม กุ้งถูกปลดล็อกแล้วข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไร อุหิน อะไรเนี่ย สงสัยเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมนั่นไงเก็บได้ <laughs> ได้รับจอกฮะลืมไปได้ยังไงเนี่ยตัวเองสร้างเองสงสัยไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนนะครับเนี่ย ผมจริงเกมนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ เกมนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จแต่ก็เอามาเล่นให้ดูก่อนเผื่อใครสนใจก็จะได้ทำต่อนะฮะ ตึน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 แล้วก็เอาจอกมาเจาะที่ดินนี่ ปึ๊บ ไปได้แล้วนี่ไม้อะไรเนี่ย บันไดอ่ะขึ้นบันไดอ้าวขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นได้แล้ว ดึงดึงดึงอะไรเนี่ยดึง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  จะ ดึง ดึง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  นี่ครับความจริงผมก็สร้างเกมไว้แค่นี้แหละครับก็คือเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าใครสนใจเกมนี้ผม คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเอาสัก5คอมเมนต์ขึ้นไปแล้วผมก็จะ สร้างเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆสร้างให้มันจบไปเลยนะฮะ เพราะว่าพอดีช่วงนั้นผมไม่ค่อยว่างนะฮะผมก็เลยทิ้งเกมนี้ไว้ก็เลยไม่ได้สร้างต่อนะครับถ้าใครสนใจก็เม้นต์มาได้นะฮะผมจะเปิดลิงก์ให้โหลดแล้วก็ จะสร้างให้เสร็จเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Slender Man บ๊ายบาย